โอเคนะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้แล้วนะ นี่นะฮะ ก็เป็นข้างหน้าเราก็จะเป็นห้องบอสนะ แต่ไม่รู้ว่าจะผ่านตรงนี้ไปได้หรือเปล่านะครับ โอ้ผ่านได้นะครับผม ดูเลือดนะฮะ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Little Bear อีกแล้วนะ โอเคนะครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟหลักผมนะครับนะฮะโอ้ วันนี้ก็จะมาลง dungeon อันใหม่นะครับ คลิปนี้ขอตัดนะครับผมว่าผมไม่น่าจะผ่านรอบเดียวนะ คือ ยังไงอ่ะท่านผู้ชมมันหนามมันเยอะมากเลยท่านผู้ชมกับดักหนามคือผมโคตรเกลียดมาเลยท่านผู้ชม นั่นแหละนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัดไปบางช่วงบางตอนนะเวลา โอ้โหแบตก็จะหมดโอ้โห เดี๋ยว test ก่อนวิ่งเร็วเปล่าโคตรเร็ว แต่เกาะโคตรบางนะครับผมเกาะเทคผม ไม่เป็นไรลุยกันเลยนะครับ ดันโดโด้ง่ายมากนะ อันนี้นะครับก็จะ drop เป็นของเทคนะท่านผู้ชม นี่นะครับ drop เป็นชุดเทคทั้งเซตเลยนะผู้ชมโอเคนะฮะแต่จะสุ่ม drop เป็นชิ้นนะฮะ โอเคแล้วเซิร์ฟหลักที่ผมอัพนะครับผมก็เท่านี้เลยนะครับ มีเยอะมากนะ ก็เกือบเท่าเซิร์ฟออนไลน์นะครับ แล้วก็ ยังไงอะ ของที่เตรียมไปนะครับน้ำนะครับก็ยาพวกนี้นะ จิปาถะพวกนี้นะครับผม แล้วก็เอานี่ยากันสลบไปด้วยนะครับบอสมันเป็นบอสแมงกะพรุนนะครับผม น่าจะมีค่าสลบด้วยแหละนะ ไปลุยกันเลยนะครับ ตัดยาวแน่นอนคลิปนี้เอาให้แบตหมดไปเลย ให้ตายเถอะ นี่แล้วก็เกิดมาตรงนี้นะก็ใช้ไม่ได้นะครับผม นี่ อันนี้ไม่ใช่ ทางไหนวะ อันนี้เป็นไม่ใช่เดี๋ยว ผมลงเมื่อเช้าเซิร์ฟออนไลน์ไว้ท่านผู้ชมแล้วคือแบบว่า ยังไงอะ คือผมตายอะตาย2รอบเลยท่านผู้ชมตรงนี้แหละนะฮะ โอเคผ่านได้ผ่านก็ช่างมัน ตีผ่านวะชุดเทคมันเร็วนะครับผม เนี่ยชุดเทคมันดีอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเวลาเนี่ยไม่น้อย ทุย ลิ้นพันอีกแล้ว โอเคกินน้ำไปแล้วก็ใส่ชุดเกราะพร้อมบวกนะครับผม อย่าไปใส่เกราะเทคบวกนะ เซิร์ฟนี้ค่าป้องกันน้อยว่ะ 4,000 เอง เซิร์ฟออนไลน์ชุดป้องกันมันเท่าไหร่วะ มันเยอะอะท่านผู้ชมคือแบบ เยอะมากอีลิง จ๋อ ธนูผมไม่แรงด้วยเซิร์ฟเนี้ย ผมต้องใช้ดาบว่ะ แล้วสลบขึ้นแล้วท่านผู้ชม นี่ขนาดลิงนะท่านผู้ชม เฮ้ยมันแรงว่ะต้องใช้ปืนละไม่ได้ไม่ได้ ปืนเซิร์ฟนี้ก็เบาเบา ไม่เห็นจะแรงเลย แต่มันไม่แหลกนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้มันไม่ warp นะท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว แต่ปืนมันเบามากอ่ะเอา ยาเยอะเกินกดนี้ไม่ติดเลย ปืนเบานะครับเซิร์ฟนี้นะ โอ้ย ลูกซอง damage แค่200เองเอ้ยไม่ใช่200 100เดียว100กว่านะครับ เน้นเน้น เน้นเน้นนะครับ เดี๋ยว แผนที่ดันผมก็จะติดไว้นะครับผม โอเค มารีวิวดันเลยนะครับดันนี้ยากอยู่นะท่านผู้ชมถ้าใครไม่มีกอดเถงนะ เอาจริงเวลาเราวิ่งผ่านถ้าไม่มีกอดเถงเราน่าจะแตกได้เลยทีเดียวเชียวนะครับ ฟ้าขี้เหมือนอิชาลีเลย damage มันแรงนะสำหรับอีลิงน้อย ติด เมื่อเช้าคือผมลง2ครั้งผมไม่ผ่านเว้ยท่านผู้ชม ผมมันวิ่งช้าแล้วตัวมันหนักอะเว้ยแล้วแบบทำไงเราไม่มีเกราะเทคด้วยไงเติมนั้นมีแต่หมวกนะครับผม มีแต่หมวกนะครับที่เป็นบูปิน3วัน ตอนนี้มี4ขาย1ครับ โอเคผ่านแล้ว เดี๋ยวผมจะติดแผนที่ดันไว้ตรงนี้นะครับผมโอเค ใส่กอเทคเลย นี่ ให้วิ่งไวๆนะครับผม เดี๋ยวมันช้าเดี๋ยวมันไม่ได้การ โอเค เก็บของนะครับ เฮ้ยได้บูปินมาว่ะแรงหรือเปล่าวะ โคตรกาก ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่ดิมันต้องไปทางนู้น หลงครับหลง <laughs> เดี๋ยวหลง ถ้าผมตัดคลิปคือผมตายนะครับ <laughs> โคตรอนาถเลย อุ้ยกำแพง อุ้ย เดี๋ยว ดันเลยเนี่ยเฮ้ย เปลี่ยนชุดแป๊บ เดี๋ยวก่อเทคแตก โอเคอาเจแน่เลย เฮ้ยดีโล เดี๋ยว นึกว่าอาเจนดีโลเหรอ โอเค เฮ้ยเลือดเยอะอยู่ อย่าให้มันพ่นพิษถูกนะครับผม อย่าให้มันพ่นพิษถูกเรานะมันจะมืดไปเลยนะครับ เอาปืนกลยิงดีกว่าปืนกลไม่ค่อยได้ใช้หรอกดันเนี้ย ใช้แต่ธนูสลับฆ่าบอสโอ้โหโคตรแรง โคตรแรง โอเคนะครับตาย เก็บลูกธนูไว้เยอะๆนะครับเอามาสัก150พอก็ได้นะ ถ้าตอนนี้แมงกะพรุนนะครับ มันใช้ปืนในน้ำไม่ได้นะมันใช้ได้แต่ธนูนะครับผม อุ้ยอย่าพ่น ไม่โดนหรอก มันตีแรงจังวะ ตัวกระจี๊ดเดียว เปิดไฟแล้วก็ยิงมัน อุ้ยโดนชิบหายแล้ว อ้าวชิบหายแล้วครับผม <laughs> ตัวนึงมาข้างๆเราเห็นอยู่เมื่อกี้แวบๆสองตัวไอ้ตัวเดียว มันแยกร่างเหรอมิติใหม่เหรอ มิติใหม่ของการแยกร่างเหรอหนู ยังไม่จบนี่หว่า อีกล็อตหนึ่ง ล็อตนี้น่าจะล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้กระสุนมา 1,700 ไม่ใช่เอามา 1,900 ปกติผมจะแบกมาสัก 2-3 พันเลยนะกระสุนเนี่ย หมดแล้วนะครับผ่าน โอเค แล้วเราก็จะไปตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวเราเอาวันนี้ก่อน ใส่กอเทคแป๊บ เกียดวิ่งมันวิ่งช้าว่ะกอเทคมันวิ่งเร็วไงทุกคนแต่ผมไม่แนะนำให้เอาไปแทงนะครับผมเล็บยาวนะอย่าเอาไปแทงเล็บยาวทีเดียวเชียว นะครับตบ2ทีเกาะเทคแตกนะครับผม อุ้ยได้ดาบนี่มาไม่เอาไม่ชอบอะไม่ค่อยชอบนะมันฟาร์มไฟเบอร์ได้นะครับสำหรับ ดาบนะครับ เนี่ยกอเทควิ่งโคตรเร็วเลย ตรงนี้ มันจะมี ตรงไหนเนี่ยที่มันเป็น ไม่ไปดีกว่า เราไปข้างล่างตรงนี้นะครับมันจะมี นี้อยู่ อุ้ยกระตุกมันใช่ดิไม่ใช่กระตุกดิมัน save อีกแล้วกำแพงตึ้ม เราไปข้างบนได้นะครับ มันมี2ทางให้เราไปนะท่านผู้ชมไปทางไหนก็ได้นะฮะ นี่ไง speed ผมชอบ speed ก่อเทคแบบนี้แหละ มันอย่างเร็วแรง เดี๋ยวกินอาหารก่อนนะครับเผื่อเจอม้าไฟไม่น่าจะเจอหรอก แครอทไม่ได้เอามาเหรอ อ่าฮะชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วไม่น่าจะเจอหรอกนะ เพนกวินนะครับเพนกวิน อุ้ยเลยโดดทีเดียว ทางไหนวะ อย่าบอกแล้วว่า ไม่ใช่ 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 ข้างล่างไม่ใช่นะครับ อยู่ข้างบน ผมดูมามันอยู่ข้างบนนะฮะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ อันไหนวะ มันเยอะจังวะ อันไหนวะ อันนี้แหละมั้ง กล่อง ใช่เปล่าวะ โอ้ ใช่จริงด้วยนะครับ แต่ก็ผมก็จะไปข้างบนเหมือนเดิม เพราะเผื่อได้กล่องพรีเมียมนะครับผม น่าจะ drop ของดีอยู่มั้งนะ โอเค คือดันนี้ผม save ไว้แล้วแหละนะครับ ได้กระสุนมา ได้อะไรอีก คอชบอลไม่แรงอยู่ แต่ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกัน ไม่ค่อยได้เล่นเซิร์ฟนี้เลย โอเคนะครับ เขียวเลย โอเค โอเค วิ่งมา เติมน้ำแป๊บ โอเคนะครับ เติมไปแล้ว เต็มถังครับ เต็มถัง เต็มถังแล้วจะเติมทำไม อุ้ย stamina หมด ผมไม่รู้นะว่ายาไอ้ พวกนี้มันทำอะไรได้นะครับ รู้แต่สีแดงๆนะ ให้มันวิ่งเร็วนะครับผม ทำไมนี้มันเยอะจังวะ กับดักมี 17 แห่งนะครับ สำหรับเซิร์ฟ สำหรับดันนี้ What the แมว อุ้ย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  เบรกไม่อยู่ อุ้ยใจหายแวบ เดี๋ยว เบรกไม่อยู่ฮัลโหล โอเค เมื่อกี้หลุดไปแล้วนะครับ ก็กลับมาแล้วนะ เมื่อกี้โดนไม่โดนสักอันเลยนะฮะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวหลุดอีกรอบนะครับผม แบตก็จะหมดนะ <laughs> ช่างมันแล้วกัน โอเค เร็วหน่อยครับ อยากเอาพีจียิงมากเลยกำแพงเนี่ย ตึมตึม ไปเดี๋ยวครับ จังหวะนี้ เปิดกุญแจกันเลย อันนี้อะไรวะ ทีเร็กซ์หรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่เคยมา เปลี่ยนเกาะแป๊บ ไม่ พร้อมบวกครับ อุ้ย ผมว่าทีเล็กแน่เลยดูทรงละ ชิบหายละ เกาะ มันปลดเกาะ 100% เลยทุกคน โอ้โห โอ้โห ปลดเกาะ 100% ให้ตายเถอะ ลูกซองก็เบาเบานะผมต้องลงดัน <laughs> ใช่ลงดันดิผมต้องลงถ้ำใหม่ละ ถ้ำเยตินะครับผม แต่มันไม่วิ่งเร็วนะครับ มันกากนะครับผม แต่มันปลดเกาะนี่ดิ ตีเราแรงแน่เลย ลูกซองมันไวนะครับผม มันนี้ง่ายๆเอาเกาะเทคมาลุยก็ได้นะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเกาะแตก <laughs> ใช้ Element Craft เยอะมากนะครับเกาะเทคนะ เซิร์ฟออนไลน์ผมก็มีกิฟฟินเทคแล้วทุยกิฟฟินดันแล้วนะครับผม กิฟฟินเทคก็มาว่ะเย็ดให้ มาติดมาลูกยิงฟรีครับผม นี่ ปะไม่โดนหรอก <laughs> ไม่โดนหรอก <laughs> อะไรครับเนี่ย ง่ายว่ะ ยากแต่กับดักนะครับตอนนี้ โอเค โอ้ แม็กเดียวอยู่ละ เรียบร้อยครับผม ง่ายนะผมว่ายากแต่กับดักถ้าใครไม่มีเกาะเทคก็ นะครับต้องมี step จริงๆนะครับสำหรับอีน้ำหนาวนะผมคือผมไม่มี step เลยนะครับ เชี่ยวหาไอ้ไม่มีเนื้อว่ะต้องไปแทะเนื้อมันละ ยาก็จะหมดแล้วนะครับแต่เราก็เติมใหม่ได้เอามาอย่างละ5 อัน ขอเนื้อหน่อยครับขอบคุณครับ เรื่องมาแครอทมา วันนี้ได้จากกล่องนะครับเนื้อนี้ โอเค ข้างหน้าเราก็จะเป็นด่านอีกนะ ไม่รู้อะตัวอะไรออตเตอร์เปล่าวะ หรือโจบอลไม่รู้เหมือนกัน โอเคแล้วก็มาเลย ตรงนี้น่าจะเป็นกล่องเทค ไม่ใช่ ไม่รู้สิ ฮะ สามเขาจิ๋ว <laughs> เดี๋ยว น้อง เฮ้ยแต่มันก็ทนค่าได้เยอะนะ อ๋อมันมากับไอตัวนี้นี่หว่าอีก เขาเรียกตัวอะไรอ่ะ เหมือนสามเข่าแต่มันไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่แพ็คคีดิ ผมก็เรียกพูดว่าแพ็คคีเลยเมื่อกี้ แต่มันทนค่าได้ดีนี่หว่า แต่มันตัวเล็กผมว่ามันน่ารักอ่ะ <laughs> น้อง sorry นะครับผม มันน่ารักทุกคน ไทเซอร์ท็อป เอ้ยตัวนี้ก็ยังไม่เคยจับเคยอยู่ แต่ไม่ใช่เซิร์ฟนี้นะครับแต่เซิร์ฟนี้ก็ยังไม่เคยจับนะ โอ้ยตัด เบรกไม่อยู่เมื่อกี้ เลือดมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ลูกซองเป่านี่หว่า ไม่รู้ว่ามันเจาะเกาะหรือเปล่านะครับผมไอตัวตีเบาๆนี่มันน่าจะเจาะเกาะนะ แบบทำให้เกาะแตกเลยแบบนี้ ผมดูเกาะผมแป๊บ ไม่มันไม่เจาะนี่หว่าเรายืนแทงมันได้นี่ นี่จิ๋ว จิ๋ว ตายนะครับผมอีก2ล็อต มีท่านผู้ชมขอมานะครับลงดันใหม่ให้ดูหน่อยจัดไปครับผม เซิร์ฟออนไลน์ไม่ได้นะครับแตก2รอบคือเซิร์ฟออนไลน์ผมไม่ลงแล้วผมรอไอ้หน้าดีกว่านะครับ มันเปลืองยามากเลยอะ เก็บลูกดอกธนูไว้ดีกว่าวะ สู้กับบอสนะครับ ไม่หนู ตัวเล็กน่ารัก <laughs> เอาเก็บไว้ก่อนนะครับ ไทเซอร์ท็อป ตอนนี้ element ผมก็มี100กว่านะครับ ผมว่าจะ craft ปืนเทคอยู่นะปืนเทคมันใช้300นะครับ element คือแบบเยอะจัดนะครับผม แต่ไม่เป็นไรผมทนได้อยู่ผมทนเก็บได้อยู่นะครับ แต่น่าจะอีกประมาณสักปี2ปีได้ <laughs> ทุย โอเคเพราะผมไม่ค่อยได้เล่นเซิร์ฟเนี้ยนะครับผม วิ่งช้าอีกละใส่กอเทคแป๊บ ไทเซราทอฟงั้นเหรอ กินยานะครับผม เนี่ย F3 อันนี้มันทำอะไรได้ผมยังไม่รู้เลยผมเห็นไอ้อะไรวะ คนที่อันนั้นน่ะเขาเรียกอะไรอะ partner ว่านั่นแหละคนเห็นคนทุยกูจะมาเนอร์ทำไมเนี่ย ได้งูมากล่องพรีเมียม งูมีแล้ว นะครับผมไอ้คนที่เป็น partner ขอเล่นอ่ะขอผมเห็นเขากินยานี้นะครับผมก็เลย craft ตามเลยอย่างละ100นะ อันน่าคืออะไร อันนาเบลแอนนาเบล นะฮะโอเค ไม่ไปดีกว่า ไม่น่าจะดี ไม่น่าจะใช่ของดีนะครับ โอเคดันข้างหน้านะ ตาข้างหน้าผมจะใช้กอเทคลงเลยแล้วกัน ได้เลย อะไรเดโบล่าเอามาทำไมเนี่ย อ๋อติด กินน้ำไปนะครับผม โอเค ดันใหญ่นะ อาเจนแน่นอน อาเจนแน่นอน ฮ่าจริงด้วย แตก <laughs> เดี๋ยวมันมาประมาณ4ตัวนะครับมันจะมาทีละตัวนะตัวมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วเลือดก็เยอะขึ้นด้วยนะครับ อ้าวตาย <coughs> ไหนอะไหนอีก อ้าวตายตัวเดียวแล้วนะครับตัวใหญ่น่าจะเลือดประมาณ 15,000 นะไม่งั้นก็ 12,000 นะครับ 12,000 ว่ะ แตก ง่ายครับผม 10% เดี๋ยวเอาให้เสร็จไวๆดิลูก รีบๆหน่อยนะครับตอนนี้ ได้เสื้อมานะครับ โอเคครับผมขอตัดนะท่านผู้ชมผมหากล่องพวกนี้ก่อนนะครับ จะตายอยู่แล้ว ได้กอเทคมา ก็งั้นๆ <laughs> ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะฮะ โอเค รอเลือดรีก่อนนะครับท่านผู้ชม เลือดมันรีช้าอย่างวะ เฮ้ยเลือดมันรีช้าขนาดนี้มันจะสู้ไหวหรือเปล่า ไม่มียานี้อยู่นี่ว่าลืมกินเข้าไป โอเคเลือดเร็วขึ้นอยู่นะครับผม รีเรื่อยๆนะครับรีเรื่อยๆยานี้เวลา2 นาที โอเค รอไปนะครับรอไป <laughs> เดี๋ยว รอก่อนนะครับผมคืออันน้ำหนามอันนี้คือผมอัด3รอบ ตรงนี้3รอบนะครับแตกนะครับผม มันไม่ผ่านจริงๆอ่ะตรงนี้นะผู้ชม โอเค รอก่อน นี่ลืมเอายาดำน้ำมาไม่รู้ว่าจะ เอ๊ะไม่รู้สิ เดี๋ยว ไม่รู้สินะครับว่ามันจะจมน้ำตายหรือเปล่า เดี๋ยว ไม่น่าจะจมหรอกมั้ง รีให้เต็มเลยลูก เอาให้เต็มหลอดลูก โอเคครับเต็มละ ลุยกันเลย บอสแมงกะพรุน you know นี่นะฮะอีบอสเวนนะฮะมันจะแยกร่างเรื่อยๆนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อุ้ยเลือดตั้ง10,000เฮ้ย มันกินยาในน้ำไม่ได้ เดี๋ยว แล้วผมสลบมาทำไงเนี่ย โอ้ก็คือแบบ แยกร่างแล้ว แล้วมันกินอาหารในน้ำไม่ได้ด้วย อุ้ยโคตรจด โคตรจบ มึงยิงโดนสักทีดิวะ โอ้แยกอีกแล้ว อะไรกันนักกันหนา ตัวแท้เนี่ยตัวปลอมวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ผมสลบมาทำไงเนี่ย เดี๋ยว โอ้อย่าสลบ มันกินอาหารมันกินยาไม่ได้ด้วยประเด็นเนี่ย โอ้ กระถานินจาวะเนี่ย แยกเงาพันล่างวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยจะตายอะหิวแล้วอ่ะ ชุดเทค โอ้แตกช่างมัน มี element อยู่ วางว่ายน้ำเลยไว้ก่อนนะครับตอนนี้ การสลบก็ขึ้นรัวๆเลย อ๋อผ่านแล้ว What <laughs> โอเคครับผมผ่านแล้ว ผมนึกว่าจะยาก แล้ว element อยู่ไหนอะอ๋อ32โอเคนะครับ ก็อาหารหมดหลอดนะครับ ก็ต้องกลับขึ้นฝั่งเหมือนเดิม โอเค แล้วก็จะมาเกิดตรงนี้นะครับ โอเค เกิดแล้วนะครับผม แล้วผมขอฮิวก่อน อาหารหมดหลอดเลย กดเทคเป็นไรไหม กดเทคไม่เป็นไร โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Little Bear ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ จุ๊บๆ